นะครับ อันนี้นะครับจุดจะมานะครับสำหรับตอนที่เราทั่วไป นะครับ เดี๋ยวเราแค่ขาวนะเดี๋ยวเราแค่ขาวอย่างเดียวนะครับ ให้นายปล่อยให้ที่สองกลางนะ สังเกตดูจากวัวแล้วเนี่ยไม่ใช่ ไม่มีน้ำใจนะครับ ทั้งสองตัวล้วนแล้วมีน้ำใจแต่ส่วนใหญ่แล้วจะตื่นพี่เลี้ยงนะครับ ตื่นพี่เลี้ยงตื่นกองเชียร์ยิ่งถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยวัวยิ่งจะตื่นนะครับ คนที่จะต้องถอนอย่างเดียวนะครับต้องดูนะ ไม่ต่างกัน นะครับมีจังหวะและเวลานะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ที่จังหวะอย่างเดียวนะฝีไม้ลายมือไม่พูดถึง ถ้าวัวจับมาแบบนี้คนที่ใจสั่น คนที่ใจเต้นและลุ้นระทึกนะครับไม่กระพริบตาก็น่าจะเป็นเจ้าของ นะครับจากพี่เลี้ยงที่ดูแลมาโดยตลอดนะครับ ใจจะถึงกำลังจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่พี่เลี้ยงคนดูแลอย่างเดียวนะ ครับ ตอนนี้ฝาก ความหวังไว้ที่พี่เลี้ยง ว่าได้ดูแลถึงไหม ถ้าดูแลถึงกำลังได้ไม่มีปัญหายืนระยะสบายนะครับ แต่ถ้าดูแลไม่ดี กำลังไม่ถึงยืนระยะไม่ได้นะ นะครับก็ต้องดูนะครับว่า มันจะยังไง ฝีมือนะครับไม่ต่างกันพี่เลี้ยงถอยห่างหน่อยครับพี่เลี้ยงถอยห่างหน่อยครับ ตอนนี้วัดกันที่ใจอย่างเดียวนะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบ ถ้าเลยครึ่ง นะครับ สิบห้านาทีขึ้นไปแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าวัดกันที่กำลังอย่างเดียวแล้วนะ แล้วก็จังหวะ เดี๋ยวไม่ต้องป้อนนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลางอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าเข้าไปเยอะๆเนี่ย จะเป็นการไล่วัวนะครับวัวก็จะตื่นนะครับวัว ผู้ชมต้องถอยออกห่างเลยนะครับดูด้วยนะ
Tsam no zoo no ces kawg yuav poob qaib dawb tus thib ob lawm.
อยู่ที่จังหวะนะครับแล้วก็โอกาสที่จะทำนะ ฝีมือได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ใจก็ได้นะ รอแค่จังหวะว่าใครจะหมดเรี่ยวหมดแรงก่อน สำคัญที่กำลังแล้วครับตอนนี้ พี่เลี้ยงไม่เข้าไปนะครับพี่เลี้ยงไม่เข้าไปนะออกห่างจากวัวเลยนะครับ พี่เลี้ยงไม่เข้าไปนะครับ แล้วปล่อยเป็นหน้าที่ของกรรมการอย่างเดียว ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการกลางอย่างเดียวครับพี่เลี้ยงออกห่างครับพี่เลี้ยงออกห่าง อย่าล้ำนอกเส้นขาวไปเลยนะครับ แล้วเราไม่ต้องไปต้อนวัวนะครับเชียร์ห่างๆนะครับ เชียร์ห่างๆนะครับตอนนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ของกรรมการกลางอย่างเดียว อย่างที่เรียนไปนะครับว่า ตอนนี้ยืนระยะได้ขนาดนี้นั่นหมายความว่าพี่เลี้ยงดูแลดีนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับถือว่าพี่เลี้ยงดูแลดี ตอนนี้อยู่แค่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสเท่านั้นนะครับ
Nkaug kiag tom tav.
จังหวะและโอกาสอย่างเดียวนะครับใครจะยกใคร ใครจะพลาดนะครับตอนนี้พลาดไม่ได้กำลังแขนขาอ่อนไม่ได้นะครับ ถ้าอ่อนเสียเปรียบเลยนะ สำคัญที่สุดอยู่ที่พี่เลี้ยงคนดูแลนะครับ ถ้าดูแลดีนะครับทุกสัดส่วนของ ตัววัวก็จะได้แบบนี้นะครับ โอ้ตอนนี้ไม่รู้แล้วครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ แต่ที่แน่ๆแดงได้ไปหนึ่ง นะครับ หนึ่งรอบในการวางขัน เออ แดงได้แค่หนึ่งนับเท่านั้นนะ แต่ถามว่าหนึ่งนับมีผลไหมไม่มีผลทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างชี้กันที่ แพ้หรือชนะเลยนะครับ พี่เลี้ยงออกห่างนะครับพี่เลี้ยงออกห่างนะ พี่เลี้ยงออกห่างครับพี่เลี้ยงออกห่างครับไม่ต้องไปต้อนวัวนะครับ เพราะวัวจะตื่นนะ กำลังใจอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ สมเป็นคู่เอกของรายการ นะครับ และสมฉายาตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ ต่อไปนี้ไม่สำคัญแล้วครับวัวตัวใหญ่ จากที่ตัวแดงได้เปรียบนิดหน่อยตอนนี้สูสีแล้วครับกลับมาสูสี นะครับ จากเมื่อตะกี้ได้มาหนึ่งน้ำ แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับก็ไม่เป็นผล รอดูยาวๆนะครับ ว่าเทคนิคของ ตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ พี่เลี้ยงก็ตื่น ตื่นสัมผัสใจของวัวได้นะครับใช้ให้เต็มที่เลยนะตอนนี้เลี้ยง เพราะท่านจะรู้จักวัวของท่านดี เพราะวัวถ้ายืนระยะได้ขนาดนี้แสดงว่าพี่เลี้ยงประคบประหงมอย่างดีนะครับไม่ออกห่างเลยนะ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งกับภรรยา ครอบครัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มไปที่วัวอย่างเดียว วัวถึงได้ยืนระยะได้ขนาดนี้นะครับขอชื่นชมเลยนะครับว่าพี่เลี้ยงเลี้ยง ได้ดีมากนะครับ ตอนนี้ดูที่ระยะดูที่กำลังใจ ดูที่จังหวะดูที่เทคนิคนะครับ กำลัง ใครยังเหลืออยู่ นะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับยาวๆอีกนิดนึงนะ
Giờ bóng cái người này hai tiếng chẳng nó chạy.
จากที่ จากที่ได้เปรียบจากที่เป็นต่อนิดหน่อย
Nhà kia bóng tụ cái chẳng nó chơi bóng tụ qua.
ตอนนี้ก็กลับมาเสมอเหมือนเดิมนะ ไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบทั้งสิ้นนะครับ
Poj niam poj niam los txawj fiv yees tag.
จังหวะดูที่เทคนิคนะ ถ้าเป็นแมวมองที่อยู่ข้างนอกมองก็จะรู้ทันทีเลยว่า ตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ส่วนผู้ชมและคนที่ไม่ได้สัมผัสวัว แล้วก็จะไม่รู้เลยนะครับว่า ตัวไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ หลังกระบอกไม่ถอยหนีนะครับตอนนี้ถอยเพื่อที่จะสู้ ถอยเพื่อจะรอจังหวะและโอกาสอย่างเดียวนะครับ ดูจากความเหน็ดเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยพอๆกันนะ สำคัญว่าใครจะประมูลกำลังได้นานกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ พี่เลี้ยงไม่ต้องต้อนนะครับปล่อยให้หน้าที่ของกรรมการนะครับถ้าพี่เลี้ยงเดินต้อนปุ๊บเดี๋ยววัวจะ ครับข้างในสนามปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนะ นะครับเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับปล่อยให้หน้าที่ของกรรมการอย่างเดียวนะครับ เพราะวัวมันตื่นนะครับไม่ต้องไปต้อนนะพี่เลี้ยงไม่ต้องไปต้อนนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรรมการอย่างเดียวนะครับ เพราะวัวมันตื่นคนนะสังเกตแล้วนะครับ ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรรมการนะเราต้องไว้ใจกรรมการนะครับ ทุกอย่างลงสนามแล้วเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลางนะครับที่จะดูแลให้นะครับ ตอนนี้วัดกันที่ใจนะวัดกันที่กำลังนะ ต้องยืนระยะยาวแล้วนะครับ ฝีมือไม่ทิ้งกันนะครับก็ไม่มีใครตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบ คงจะเป็นคู่เอกของ รายการในครั้งนี้นะครับ เอาละครับ ฝีมือนะครับฝีไม้ลายมือไม่ทิ้งกันนะ คู่ขี้สูสีกันนะครับ วัดกันที่ใจ และจังหวะโอกาสเท่านั้นนะครับ โอ้ต่อ ก็เจนอยู่ชั่วละอยู่รูปร่างต่อไปแข่งเรา